The House of the Dead.
อุ้ย
The House
เกมนี้
of the Dead.
อะไรมันนาน มัน มันคือตำนานครับ มันคือตำนานแน่นอน Original Mode Training Mode Boss Mode Arcade Mode Original Mode กัน มา มันคืออะไรวะ อะไรเนี่ย ไม่เคยเล่นมาก่อนเลย ไม่เคย เคยเห็นแต่อยู่ในตู้ ไม่เคยเล่นมาก่อนเลย นี่มันคือเรื่องอะไรฟะ เลือกมั่วละเอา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 อ่ะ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 มันคืออะไร อ่ะอ่ะโอ้ย ฝนก็ตกด้วย เสียงก็ดัง อะไรอะ The first chapter อ่ะพีรูด
We're meeting G over there. What?
เฮ้ย ตัว ตัวเฮ่อะไรเนี่ย ยิงแม่งครับ มาพยายามจะคุยกับเรานี่หว่า ฮะ ฮะ อะไรวะ เฮ้ยช็อตครับ ไม่ต้องทำอะไรละ เฮ้ย ปืนนี้จำได้เกมนี้มันต้องยิงแล้วก็คลิกขวา
Please be safe, G.
รัวๆ โอ้ย ไหนให้ยิงอีก อุ้ย
How could anyone do this?
อุ้ย เฮ้ย เฮ้ยเชี่ย ตกใจ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกมหลอนแห่งปี
G!
โคตรเก่าอ่ะ ไอ้นี่มันจีนี่นะ จากภาคภาคแรกจำได้เลย
James, I tried. Don't underestimate the enemy.
อ๋อเราชื่อว่า James logan นะ
James,
ตอนนี้คือจี
take this.
เฮ้ย อย่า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 เชี่ย ยังน่ากลัวเปิดตู้ดิ
Harry and Amy are coming to back us up.
เปิด ตู้ดิ
Hurry!
เฮ้ยจี ฮะ ก
I don't want to die!
็ ไม่รู้ ปล่อยกลับมาต่อกัน เมื่อกี้เกิดอาการอะไรก็ไม่รู้ เอ้ย เอ้ย ยีนะไม่น่ากลัวว่า เฮ้ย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 ยิงไม่ทันยิงไม่ทัน เฮ้ยกบบ้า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  แม่งน่ากลัวว่ะ ไอ้ขวานไอ้ขวานเฮ้ย
Gee, what?
ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าไม่เคยเล่นภาคนี้มาก่อนเคยเล่นแต่ภาคหนึ่งอ่ะ ไม่เคยเล่นจริงๆ เคยเล่นแต่ มีเรื่อยมีเรื่อย มีเรื่อย เกมนี้คือเกมยิงผีนะ กับ อุ้ย ขนาดไม่มืดเอ้ยคือยิงเด็ก เออขอโทษเอ้ยเชี่ย ไอ้นี่เป็นผีลิงนี่วะ อย่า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 กลัวแล้ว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  มันเป็นมันรักษาอารมณ์เดิมจากจากในภาคหนึ่งมาได้นะแต่รู้สึกว่าภาคสามผมก็เคยเล่นอ่ะเอ้ยภาคสามผมเคยเล่นเอ้ยยิงคน อ้าวตายอยู่ดี อย่าเพิ่งตายดิ ช่วยเฮ้ยช่วยช่วย อย่าไอ้เชี่ยช่วยกูก่อนจะตายห่าละ ปล่อยเพื่อนปล่อยคน อ่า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 โอเคโอเค โอเคโอเคมาเร็วเค็มเร็วครับต้องรีบจบ เออลืมแนะนำตัวเลยจำไม่ได้ไม่ต้องแนะนำตัวละ โอ้ย ไอ้นี่หน้าตาคุ้นๆ ให้ยิงตัวอ่อนไอ้ตัวนั้นด้านหลังนะโอ้โหโอเค เออ ตามตายแน่ เออ เจ๊เจ๊เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเกือบซวยไอ้ไอ้ตูดจะบินก็บินดีๆดิวะ เออ เดี๋ยวมาใหม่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  เฮ้ยเดี๋ยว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  เย้เกือบแล้วเกือบซวย ต้องรอใช่ไหม อ้าเชี่ยไม่ไม่ให้โอกาสกันเลย ไม่ถงไม่ถามสุขภาพกันเลยนะ ไอ้ห่าน เอาแล้วไงกูซวยแล้ว เชี่ย ไอ้ห่าน เฮ้ย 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 เฮ้ยให้อภัยกูด้วย ให้อภัยให้อภัยเราด้วยขอโทษอย่าโกรธกันเลยขอโทษ ไปไปเถอะ โอ้ โดนได้ไงวะ โอ้ งงเลยครับ
Amy!
เอาเอาดีเอมี่ไอ้นั่นมันไงเรา
Harry! What the hell's going on in this city?
เกิดอะไรขึ้น วะ
Don't know, but it's very similar to the nineteen ninety-eight Kyrian case.
ฮะ
That case?
เป็น
James, go and prevent the confusion in the city.
เชื้อจากในภาคที่หนึ่งครับเชื้อไวรัส
Okay, let's meet at Sunset Bridge.
โอ้ยพูดแล้ว ก็เสียงดังเลยขอโทษไม่รู้ว่ามันดังเท่าไหร่นะ
We're counting on you, James.
No more fooling around.
ฮะ เย้จบแล้วครับ กับ กับกับกับด่านด่านที่หนึ่งโอ้โห accuracy สามสิบหกเปอร์เซ็นต์
Dogs of the A M S.
ได้สาระว่ะ
Time they made a move.
ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งผ่านไปห้าทีเดี๋ยวอีกอันหนึ่ง The second chapter แล้วครับ
No!
โอ้ยโคตรหลอน
We need to hurry.
เป็นได้ไงวะ
What?
เอาแล้วไง logan สวัสดีครับลุง
Thank you for rescuing me.
เออรีบหนีรีบหนีไอ้มึงจะมา สับเจ็ดอย่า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  ทางนี้มันต้องเป็นเลือดสีเขียวนะว่า ตอนที่ตัวเกมออกมาเนี่ยมันเล่นได้ทุกวัยไงตอนเลือดเป็นสีแดงมันจะน่ากลัวเกินไป เดี๋ยวมันเลท เฮ้ยเห็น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  ผีเชี่ยจะอ๋อ ไหนแล้วครับยึด เอ้ยอย่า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  โคตรน่ากลัวเลยไป ไม่ไม่ เคยเล่นแต่ภาคหนึ่งไง ไม่เคยเล่นภาคสองมาก่อนเลยเห็นแต่ใน พี เอส สองกับ เฮ้ยลงอุ้ย
What?
เฮ้ยอุ้ยเกือบยิงผ่านไม่ได้ไอ้เหี้ย เฮ้ยกบกบ เดี๋ยวเดี๋ยวเกมนี้มันเล่นสองคนได้นี่หว่า เฮ้ยมีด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  กบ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  รีรถรีรถรีรถ รีรถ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 ยิงลงแผลครับยิงลงเฮ้ย อย่าอย่าฆ่าเด็กเชี่ย
Don't worry, I'll get him out.
เกมแม่งโหดล่ะ Don't worry ต้องมา Don't worry เขาหรอกเขาจะตายหาแล้วเฮ้ย ยิงคน ยิงคน
Need to hurry.
เร็ว เย้ แม่งโคตรชิว เฮ้ยผีขาดได้ แม่งโคตรชิว หัวเราะน้ำตาไหลแล้ว
Help!
โคตรชิว เฮ้ยอย่าอย่า อย่า
What's wrong with this city?
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยมัน เฮ้ยผีขับเรือได้ด้วยเหรอเอ้ยซอมบี้นี่หว่ามัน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 เป็นตัวอะไรกันแน่อยาก
Help! Help! Help me!
เออ อ้า ตกใจจนหายตกใจแล้ว
Sunset Bridge is just
เอาเป็นว่าเดี๋ยวจบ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  second chapter เราเลิกก่อนดีกว่าขวานไอ้ แม่นครับตอนนี้แม่นละใจเย็นใจเย็นใจเย็นต้องใจเย็น ต้องใจเย็นใจเย็นปากก็ดีปากก็ดี ต้องต้องใจเย็นเอ้ย โคตรมาโหได้มาได้น่ากลัวกันจังดิประตู มีปืนอันเดียว ยิงยิงก่อนเลยยิงก่อนเลยยิงก่อนเลยไม่ต้อง อะไรวะ ไอ้ยอย่าอย่าชนอย่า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 เออ ใช่ใช่อันนี้สอบเก้าโมงแล้วบ่ายหนึ่งซึ่งตอนนี้ก็สอบแล้วถึงเวลาสอบแล้วครับ เป็นคน คือตอนนี้เวลาแปดโมงเท่าไหร่แปดโมงสิบห้าสอบเก้าโมง
Wait, we'll talk later.
เออวะ โคตรชิวเลยมาเล่นเกมก่อนสอบว่าเอ้ย ไม่เป็นไร อุ้ย เหี้ยอ่ะในสุดก็เจอบอสครับก็ต้องขอจบไปพร้อมๆกับบอสตัวนี้แล้วกัน อุ้ย ยังไงจุดอ่อนอยู่นั่นจุดอ่อนจุดอ่อนเอ๊ะโชว์จุดอ่อนมันช่างง่ายจริงเลย เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยอย่าวิ่งดิวะ ญาติกับมีขู่ก่อนมีขู่เนี่ยถือต้นหอมใหญ่ๆ ถือต้นหอมทำไมครับ เกมนี้คือต้องยิงคลิกซ้ายและคลิกขวารัวๆเพื่อการยิงและชักปืนนะเพราะว่าคลิกขวาเป็นการชักปืนคลิกซ้ายยิง เสียงเกมก็ดังมากลดเสียงก็ไม่ได้จะผ่อนยังไงแล้วเนี่ย
Right.
เฮ้ยเปิดก่อนนะมันต้องเปิดก่อนมาถึงเราแบบ นี่เหลือหนึ่งชีวิตอยู่ ไอ้บ้าเอ้ยไอ้ฮาน ไปไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยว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  ไม่ไม่ถามสุขภาพกันเลยไอ้เชี่ยตายเลย เชี่ยเอาโอเคมันตกไปแล้วครับ มามามาจบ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 ก่อนจบก่อนไปสอบไปสอบไปสอบ ไอ้ไอ้ โดดลงอ๋อ
Don't care who it is, no one's gonna get away with it.
ลงเรือ <laughs> นึกว่าโดดลงน้ำโอเคเดี๋ยวขอจบพันนี้เลยรายการเซ็งละสวัสดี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 